สวัสดีค่ะ พี่โจค่ะ วันนี้ก็มาต่อกันด้วยคาบที่ หก นะคะ วิชามารภาษาอังกฤษนะคะอ่าจริงๆ วิชามารเล่มนี้เนี่ยมันมันมีหลายเวอร์ชันนะคะ มีกพแล้วก็มีท้องถิ่นค่ะ มีท้องถิ่นแล้วก็มีตรเนาะซึมไหมเนี่ยปากกาด้านซึมนิดหน่อย โอเค อ่ะ ยกที่ สิบเอ็ด นะคะ เขาถามว่า me กับ I เนี่ยใช้แทนกันได้ไหม ใช้ยังไงนะคะอ่ะอันนี้ me go to London อันนี้ her me เป็นกรรม ถ้าจะขึ้นต้นใช้ I แปลว่าฉัน อ่ะสรุปว่า me เนี่ยเราจะใช้ทำหน้าที่เป็นกรรม ส่วน I จะทำหน้าที่เป็นประธานนะคะอ่ะทีนี้อ่าเวลาพูดให้ถูกต้องมันก็จะต้องใช้ I go to London I go to London จะใช้ me go to London ไม่ได้ อันนี้เราจะเห็นภาพชัดว่าเออใครๆก็รู้ว่า I ขึ้นต้นใช่ป่ะ เวลาเราพูดเนี่ยเราก็ชินกับชินกับประโยคนี้อยู่แล้ว แต่ถ้ามันมีประโยคอื่น อย่างเช่นพวกอ่า her พวก him พวก them พวกนี้ล่ะไหมบางทีมันมีโจทย์ออกมาอย่างเงี้ยเราก็แยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่าตกลงว่าไอ้คำเหล่านี้เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นกรรมหรือประธาน ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะวิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องท่องนะคะ แล้วก็ท่อง I you he she it we they พวกนี้ทำหน้าที่เป็นประธาน มันต้องอยู่ด้านหน้าของประโยค I go we go you go they come they eat นะคะ พวกนี้มันต้องอยู่ทำหน้าที่เป็นประธาน แล้วก็ me you him her it us them นะคะ me you him her it us them เนี่ย จะทำหน้าที่เป็นกรรม มันก็จะเป็นคู่ของมันอยู่ละ we ก็คู่กับ us it ก็คู่กับ it she ก็คู่กับ her อ่า he ก็คู่กับ him นะคะ แล้วก็ you ก็คู่กับ you I ก็คู่กับ me นะคะ you give me money ไม่ใช่ you give I money นะคะ you give me some money นะคะ นี่ก็คือการใช้ me หรือ I นั่นคือ ถ้าใครอยากจะหาเพิ่มหาข้อมูลเพิ่มเติมตัวเองไปดูเรื่อง pro pronoun นะคะ มันมีทั้งหมด ห้า ชนิด pronoun ให้เราท่อง มีคำบอกความเป็นเจ้าของ มันมีอบอกเป็นประธาน เป็นกรรมนะคะ แล้วก็บอกอการย้ำการย้ำคำนะคะ myself yourself พวกนั้นนะคะ ต่อไปยกที่ สิบสอง นะคะ การใช้ this that การใช้ this กับ that นะคะ this กับ that อันนี้อ่าก็ถามว่านั่นอะไร what's that นี่อะไร what's this นะคะ เก่งๆทั้งเพพวก อ่า ทีนี้มันมีสูตรการจำนะคะจะใช้เมื่อไหร่ใช้ this เมื่อไหร่ใช้ that เนี่ย มันมีสูตรการจำโทษนะคะ ลมแรงมาก อ่า มันมีสูตรการจำว่านะคะ เพิ่งเกิดนะคะ เราจะใช้ this จบแล้ว หรือว่าไกลออกไปนี่จะใช้ that ถ้าพหูพจน์พหูพจน์ก็คือ สอง เอกพจน์ก็คือ หนึ่งนะคะ this กับ those นะอย่างเช่นตัวอย่างเช่น this This is my car. นี่คือรถของฉัน แล้วก็สังเกตการใช้ this นะคะ สังเกตการใช้ this มันก็ต้องคู่กับเอกพจน์ เพราะว่า this เป็นเอกพจน์ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรา เอ้ยโทษค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเปลี่ยนเป็น these อย่างนี้ ตัวนี้ของเราจะไม่ใช่ is อยู่แล้วกริยาของเราเนี่ยมันจะเป็น are. These are my car นะคะ These are my car รถอาจจะเป็นหลายคันก็ได้นะคะเช่นเดียวกันกับ those นะคะ ตัวนี้ก็ต้องใช้กับกริยา is ตรงนี้ก็ต้องใช้กับกริยา are นะคะ อ่า ต่อไป สิบสาม ค่ะ one อ่า อันนี้เกณฑ์ข้อสอบนะ one ค่ะ one one กับ once one กับ once นะคะ one แปลว่าหนึ่งทำไมบางครั้งเราเห็นเติม s ด้วยนะคะ อ่าลูกก็บอกว่า one เนี่ยแปลว่าหนึ่งถือว่าเป็นคำสรรพนาม สรรพนามก็คือจะใช้แทนคำนาม อย่างเช่น พวก I you he she it we they พวกนี้ก็เป็นคำนามใช่ไหมคะ สุนัขหมาแมวหมูไก่โต๊ะอะไรเนี่ยก็เป็นคำนามนะคะ ก็คือเราจะแทนคำพวกนี้เอาไว้เรียกนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้อ๋ออ่ะดูก่อน one เป็นเอกพจน์แปลว่าหนึ่ง ส่วน ones เนี่ยเป็นพหูพจน์ก็คือแปลว่าสองขึ้นไปเนาะอ่าทีนี้ตัวอย่าง I make a sandwich, would you like one? I make a sandwich, would you like one? นะคะ one ในที่นี้หมายถึงแซนด์วิชที่เขาทำเนี่ย คุณต้องการสักอันไหม กินสักอันไหมนะคะ ส่วนนี้ you want large packet or small one คำว่า packet นะคะหรือ small one packet เขาหลายๆ packet นะคะหลายๆ อันนะคะนี่คือการใช้ one อ่า one แทน we ได้ด้วยนะคะ one เท่ากับ we ที่แปลว่าเราได้ด้วยนะคะ ต่อไป either หรือ neither either หรือ neither either หรือ neither อันนี้พี่โจก็ว่าเก่งด้วยแล้วกันเนาะอาจจะออกเรื่อง grammar นะคะ อันนี้อ่ะประโยคก็เป็นอย่างนี้ ขออธิบายตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ อธิบายตรงนี้ อ่า both แปลว่าทั้งคู่ either or แปลว่าเลือกนะคะ neither nor ให้อ่าเลือกไม่ได้ก็คือไม่เอาทั้งคู่นะคะ no no เลยค่ะ neither nor ก็คือไม่เอา ใน either or ก็คือหรือหรือนะคะ both นี่แปลว่าทั้งคู่ both จะตามด้วยอะไรคะ จะตามด้วยกริยาพหูพจน์นะคะ either either เนี่ยก็คือจะให้เลือกเอาอันไหนดี nor ก็คือไม่เอาทั้งคู่ ตัวอย่างเช่น both children are born in Thailand เด็กทั้งคู่เนี่ยเกิดที่เมืองไทย I can eat either ตามด้วย noun นะคะ แล้วก็ or กั้นด้วย or แล้วก็ burger ไอ้จุดๆตัวนี้ก็คือให้กั้นให้ใส่เป็น noun นะคะ noun neither nor ก็เหมือนกัน อันนี้เขาไม่กินทั้งกาแฟและชา แล้วก็ใช้ neither ชา nor tea เอ้ neither ชาเออ sorry neither tea nor ชา nor coffee เอาตายตาย โอเค โอเค อ่ะ ต่อต่อค่ะ ทีนี้ this there is หรือ there are there is หรือ there are เนาะ there is กับ there are เนี่ยแปลว่ามีทั้งคู่ is ก็ใช้กับมีหนึ่งอย่าง are ก็ใช้กับมีสองอย่างนะคะอ่าในตารางนะคะ ในตาราง อ่า ในตารางนะคะ ในตาราง อย่างเช่น there is กับ there are there is ใช้กับเอกพจน์ there are ใช้กับพหูพจน์ เวลาแต่งประโยคเนี่ยทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกัน อย่างเช่น there is ใช้รูปย่อ there's there's a red house on the อ่า on the อะไรก็แล้วแต่ เห็นไหมสังเกตก็คือเราใช้ there is อ่ะก็แปลว่าหนึ่งใช่ไหมคะ บ้านก็แปลว่าหนึ่ง คือในประโยคมันต้องสอดคล้องกันนะคะ ต่อไป there are there are two two อะไรอ่ะ two cars on the road นะคะ there are two cars on the road นะคะ are แปลว่าสองใช่ไหมพหูพจน์ใช่ไหมกริยาพหูพจน์มันก็ทูกคู่กับคำนามที่เป็นพหูพจน์ จะบอกว่าการใช้อ่ะมันต้องสอดคล้องกันทั้งประโยคนะคะอ่าต่อไป will หรือ would will หรือ would มีคือทั้งสองอันนี้มันแปลว่าจะทั้งคู่ อันหนึ่งเป็นช่องที่หนึ่งนะคะ อันที่สองอันอัน would เนี่ยเป็นช่องที่สองนะคะอ่ะอันนี้ เขาบอกว่าอันนี้เรื่องจริงนะ มีนักกีฬาไทยเนี่ยไปขอสาวแต่งงาน Would you marry me ถามว่าแต่งได้ไหมสุภาพหรือเปล่า เพราะว่าบางเคสเราจะเจอ would would you like to pass the salt to me นะคะ ก็คือมันจะสุภาพ แต่ในกรณีนี้ would you like would you marry me would you marry me ตัวนี้มันใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นการถามขำๆอ่ะ ถามแบบทีเล่นทีจริงหยอกๆอ่ะนะ อ่า นะคะ ตอนนี้ลองดูการใช้นะคะ will กับ would will จะใช้เล่าเหตุการณ์ในอนาคตที่อันนี้บังคับท่องนะคะจำเลยไม่มีแผนทำแน่นอน ตั้งใจว่าจะทำคำสัญญาหรือกล่าวสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่นอายุนะคะ ส่วน would เนี่ยจะใช้เชิงขออนุญาตขอร้องเชื้อเชิญ หรือกล่าวถึงสิ่งที่อยากทำในอดีตนะขีดเส้นใต้ตรงนี้ทำไมว่าการใช้ would you marry me เนี่ย มันจะแบบ เออ มันถึงเป็นการขอเล่นๆทีทีเล่นทีจริงหยอกๆนะคะ เวลาเราแต่งจะขอใครแต่งงานเนี่ย เราใช้คำว่า will you marry me ทำไม โอ้ยร่วง will you marry me ทำไม เพราะว่ามันจะอยู่ในเคสของตั้งใจว่าจะทำคำสัญญาทำแน่นอนตั้งใจว่าจะทำคำสัญญา เราใช้ will you Marry me? Will you marry me? นะคะอ่า would ก็อาจจะเป็นสุภาพแต่ต้องไม่ใช่ในเคสขอแต่งงานอันนี้นะคะ uh, would would you like to have some coffee? Would you like to have some banana? อะไรก็ว่าไป แต่ไม่ใช่เคสขอแต่งงานแบบนี้นะคะ ต่อไป อ่า สุดท้ายนะคะ a big black house a big black house ปัญหาของ big black house ก็คือเป็นการเรียงตำแหน่ง อันไหนถูก เราจะบอกว่าผมเรียงไปอยู่ไม่ค่อยถูกค่ะ พวกคำคุณศัพท์พวกเนี้ยนะคะ คือคำคุณศัพท์มันมีหลายอันเนี่ย จะบอกความความสวย อ่า ความอ่าความความอะไรความเก่า ความใหม่อะไรเงี้ย คือการบอกความพวกนี้เนี่ย มันจะต้องเรียงกันให้ถูกด้วยนะคะ ภาษาไทยคืออันไหนขึ้นก่อนก็ได้ แต่ภาษาอังกฤษมันต้องเรียง ก็คือจะแบบจะสวยเก่าบ้าน อันนี้มองให้เห็นโครงสร้างนะ หรือว่าจะเก่าก่อนแล้วก็สวย แล้วก็บ้าน คือภาษาไทยพูดได้เลยเพราะบ้านน่ะมันเก่าแต่ว่ามันสวย บ้านทั้งเก่าทั้งสวยพูดได้ทั้งสองแบบ แต่ภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ ภาษาอังกฤษมันต้องมันมีการเรียง อย่างเช่นประโยคนี้ a big black house เราจะพูดว่า a black big house เนี่ยไม่ได้นะคะอ่าเหมือนประโยคที่ให้ไป เราต้องพูดว่า a big black house ถูกต้องหลักตามหลักไวยากรณ์ ทีนี้เอาแล้วรู้จะรู้ได้ไง อ่ะพี่โจก็ให้สูตรไปนะคะ ให้ op opsha com นะคะ เราก็แยกออกมา op แปลว่าความคิด sha แปลว่า shape รูปทรง age แปลว่าอายุ color สี origin material P คือจุดประสงค์ จุดประสงค์ก็คือ purpose ภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะอย่างเช่นพี่โจจะบอกว่าอ่าจะบอกว่าอ่ารถรถอ่ารถยุโรปเนี่ย สีแดงคันนั้นสวย มันมีคำว่ารถใช่ไหมยุโรป สีแดง สวย มันมีกี่อัน มันมีรถ อ่ารถเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็น car มันต้องอยู่ด้านหลังสุดนะคะ อ่า ยุโรปคำว่ายุโรปเป็นอะไร เป็นต้นกำเนิดหรือสัญชาติ มันอยู่ใน origin มันต้องอยู่หลังสุดใช่ไหมคะ อ่า เขียนเฉพาะ E U นะ แล้วก็สีแดง สีแดงเป็น เป็นอ่า สีแดงเป็นสีใช่ไหม color color อาจจะอยู่ตรงนี้ red สวย beautiful เป็น opinion ใช่ไหมคะ beautiful เป็น opinion นี่อยู่ด้านหน้าสุด ก็ใส่ไป อ่า แล้วก็บอก อ่า อ่า beautiful red Europe ค่ะ อ่า เขียนใหม่นะ ปากกานี่หัวมันใหญ่นิดนึงนะ อ่า beautiful red Europe ค่ะ สังเกตการแต่งประโยคนะคะ เนี่ย a beautiful red Europe ค่ะดังนั้นจุดนี้เราต้องท่องอะไร of sha com แล้วก็แยกให้ได้ว่าแต่ละอันเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ เรียงให้ถูกปุ๊บปุ๊บ เราจะอยู่ๆอ่ะ Europe beautiful red car ได้ไหมไม่ได้นะคะ car เนี่ยมันบังคับอยู่แล้วเพราะคำนามอยู่ด้านล่างหลังสุดนะคะ หรือ a red beautiful Europe car ก็ไม่ได้ มันต้องเป็น a beautiful red Europe ค่ะ right อ่า of sha com of sha com อ่า สุดท้าย อ่ะ สุดท้ายละ เดี๋ยวค่อยมาต่อนะ บทที่ สิบแปด นะคะ ยกที่ สิบแปด ก็คือเรื่องอ่าเรื่อง hard work หรือ work hard hard อันไหนพูดถูก used to แปลว่าเคย I used to เนี่ยก็ชอบออกข้อสอบเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยมาต่อในคาบที่ เจ็ด โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย